สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับวันนี้มาถึงตอนที่286นะครับในตอนที่286วันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นชู้กลัวเขาฟ้องโอนทรัพย์หนีเพื่อไม่ให้ถูกยึดได้หรือไม่ เป็นชู้กลัวเขาฟ้องโอนทรัพย์หนีเพื่อไม่ให้ถูกยึดทรัพย์ได้หรือไม่นะครับเป็นคำถามจากแฟนคลับนะครับ ก็ ก่อนที่จะเข้าในตอนที่286นะครับก็ ห่างหายกันไปเป็นเวลาหลายวันนะครับหลายวันนะครับ ก็มีแฟนคลับนะครับโทรศัพท์สอบถามมานะครับว่า ค่าปรึกษานี้เป็นยังไงนะครับค่าศึกษานี่ทนายจะคิดยังไงนะครับ ก็ขอตอบอย่างนี้ก่อนเลยนะครับว่าที่เราบอกว่ามีค่าปรึกษาเนี่ยก็คือเป็นการปรึกษาในครั้งต่อไปนะครับแต่ว่าในการปรึกษาทนายเนี่ยปรึกษาฟรีในเบื้องต้นในครั้งแรกนะครับที่พบ หรือโทรศัพท์เข้ามาหานะครับ การที่ให้ค่าปรึกษาเนี่ยมันเป็นการสนับสนุนนะครับช่องนะครับ YouTube นะครับว่าให้ทนายเนี่ยสามารถที่จะ ให้คำปรึกษาหรือ มีกำลังใจในการทำช่อง YouTube นะครับแต่ไม่ได้บังคับนะครับว่าท่านนะครับจะต้องให้นะครับบางคนไปเข้าใจผิดว่าทนาย ไปเรียกร้องเป็นค่าปรึกษานะครับอันนี้ก็ ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าค่าปรึกษานี่มัน ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับก็หลักพันนะครับบางทีโทรมานะครับโทรมาทุกวันอย่างนี้ก็ปวดหัวนะครับก็ บางทีก็โอนคืนไปก็มีนะครับเพราะไม่รับมันไม่ไหวนะครับ เพราะว่าถ้ารับมาหลักพันอย่างเงี้ยนะครับปรึกษาทุกวันอย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไรนะครับ ปรึกษาเรื่องผัวเมียทุกวันไม่ต้องทำอะไรนะครับทนายไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำงานนะครับรับแต่โทรศัพท์นะ <laughs> รับแต่โทรศัพท์นะครับก็เข้าเรื่องนะครับตอนที่286ในตอนที่286เนี่ยเป็นเรื่องนะครับก็มีแฟนคลับนะครับท่านหนึ่งนะครับเขา นะครับจะเล่าเรื่องโดยย่อก็คือเขาอยู่ที่ต่างประเทศนะครับสามีก็เป็นคนต่างชาตินะครับ กลับมาประเทศไทยนะครับตัวภรรยาก็อยู่ต่างประเทศนะครับสามีกลับมาประเทศไทยก็ มามีชู้เป็นผู้หญิงคนไทยนะครับ <coughs> คำถามก็คือนะครับตัวสามีเนี่ยนะครับ ได้ถอนเงิน ฝากจากบัญชีธนาคารนะครับไปใส่ชื่อของหญิงชู้ ต่อมาหญิงชู้นะครับก็ได้โอนทรัพย์สิน ไปยังบุคคลภายนอกเพราะทราบว่าภรรยาหลวงเนี่ยจะจับได้และฟ้องตนนะครับหญิงชู้นะครับก็เลยนะครับ รีบ โอนนะครับถ่ายเททรัพย์สินไปยังบุคคลภายนอกไม่ว่าจะเป็นลูกของหญิงชู้ก็ตามนะครับ ซึ่งเมื่อตรวจสอบแล้วนะครับตามทะเบียนนะครับก็จะขึ้นว่าหญิงชู้โอนให้ใครสมมุติว่ามันตรวจสอบได้แล้วกันนะ เราพูดเฉพาะว่าทะเบียนเอกสารที่มันสามารถตรวจสอบได้นะครับสมมุติว่าหญิงชู้นะครับ กลัวว่าจะถูกฟ้องว่าเป็นชู้เรียกค่าเสียหายหลักล้านอย่างเงี้ย หญิงชู้ก็เลยนะครับโอนนะครับทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือรถยนต์ให้กับลูกหรือให้กับสามีเก่าของตนเองนะครับ เผอิญนะครับภรรยาหลวงจับได้นะครับจับได้ นะครับ ก็เลยเป็นคำถามว่านะครับ ชู้เนี่ยโอนทรัพย์ไม่ให้ถูกยึดได้หรือไม่นะครับ คำตอบนะครับในเรื่องนี้นะครับถ้าจะเอาให้อย่างชัดเจนนะครับ เขาสามารถที่จะโอนทรัพย์ให้กับใครก็ได้ แต่การโอนทรัพย์ดังกล่าวนั้นนะครับ กฎหมาย ถือว่าอะไรครับถือว่านะครับเป็นการแกล้งให้ตนเอง เป็นหนี้ หรือเป็นการ ย้ายไปเสียนะครับซ่อนเร้นหรือโอนไปให้แก่ผู้อื่นซึ่งทรัพย์ ซึ่งรู้อยู่ว่านะครับตนเองนั้นจะถูกฟ้องนะครับ หรือจะถูกเจ้าหนี้จะใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลนะครับอันเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้นะครับ ซึ่งในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 350 เขาบอกว่านะครับ ผู้ใดเพื่อมิให้เจ้าหนี้ของตนหรือของผู้อื่นนะครับได้รับชำระหนี้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วน ซึ่งได้ใช้หรือจะใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลให้ชำระหนี้ ย้ายไปเสียซ่อนเร้นหรือโอนไปให้แก่ผู้อื่นซึ่งทรัพย์ใดก็ดี แกล้งให้ตนเองเป็นหนี้จำนวนใดอันไม่เป็นความจริงก็ดีนะครับเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับชู้ รู้นะครับไปทำ ชู้หญิงชู้ไปคบหามีความสัมพันธ์กับสามีคนอื่นนะครับ ตามกฎหมายแล้วถือว่าเป็นการกระทำละเมิดตั้งแต่วันที่ได้มีการลักลอบร่วมประเวณีหรือคบหากันนะครับ ต่อมาหญิงชู้รู้ว่าภรรยาหลวงจับได้จะฟ้องตนจึงโอนทรัพย์ซึ่งเป็นที่ดินของตนให้กับบุคคลภายนอกนะครับจนตัวเองนะครับไม่มีทรัพย์สินอะไรนะครับ ถามว่าเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ไหมเพราะว่าหญิงชู้โอนทรัพย์ให้บุคคลภายนอกถ้าเจ้าหนี้ฟ้องไปก็อาจจะได้กระดาษเปล่าคำตอบก็คือเป็นนะครับประกอบกับคำพิพากษาของศาล ที่เคยตัดสินนะครับเป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8774/2550 นะครับ เขาบอกว่า สภาพนะครับความเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ระหว่าง ตัว ชายที่จดทะเบียนสมรสกับชายชู้เนี่ย เกิดขึ้นทันทีนะครับนับแต่วันที่ ชายชู้ เกี่ยวข้องกับภรรยาของโจทก์ซึ่งเป็นชายที่จดทะเบียนสมรสนะครับ แสดงว่า หากมีการนะครับโอนทรัพย์สินของคนที่เป็นชู้ให้กับบุคคลภายนอกย่อมเข้าองค์ประกอบความผิดฐานโกงเจ้าหนี้เพราะเป็นการอะไรครับย้ายไปเสียซ่อนเร้นโอนไปให้แก่ผู้อื่นซึ่งทรัพย์ใดนะครับ นะครับเข้าองค์ประกอบความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 350 ซึ่งในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8774/2550 นะครับ ตัดสินลงโทษจำคุกชู้นะครับ 3 เดือนนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังไว้นะครับสำหรับคนที่ เป็นชู้และ นะครับโอนทรัพย์สินให้กับบุคคลคนภายนอกนะครับโดยที่จะไม่ชดใช้ค่าเสียหายนะครับให้กับคนที่เขาจดทะเบียนสมรสนะครับอันนี้ก็มีหลายเรื่องที่ เกิดขึ้นจริงนะครับ แต่วันนี้ก็เลยเอามาพูดให้มันชัดเจนว่าการเป็นชู้นั้น ถ้าคุณโอนทรัพย์ให้กับบุคคลภายนอกก็อาจจะเข้าข่ายความผิดฐานโกงเจ้าหนี้นะครับ ก็จบในตอนที่286นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ